โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับ ผมตอนนี้อยู่ผมเต้แค่นี้กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ก็ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นการทำโครงหลังคาเหล็กนะครับผมนี่ก็นี่เนาะเวลาเขาจะเอามาเชื่อมกันนะครับผมนี่เชื่อมเหล็กออกเหล็กนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่นะครับผมก็ส่วนตัวนี้ก่อนที่เราจะวางเหล็กไอบีมนะครับผมก็มีการเกาปูนเนาะใช้ปูนเกาแล้วก็มีไม่รู้จะเห็นไหมจะมีเหล็กเพจวางด้วยนะครับผมอ่าเราใช้ปูนเกาเพราะว่ากันมันขยายตัวนะครับผม มันหนักเนาะเหล็กแต่มันจะปูนนะครับ มันจะยืดหดตัวครับผมอันนู้นก็ชั้นสามนี่ก็จะมีอะไรอีกอะมีแบบตรงกลางเป็นโถงพักคอยนะครับผม โอเคครับก็นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย